โอเคครับผมก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยเลยนะครับผมอยู่กับผมคนเดิมเพิ่มเติมคือของเก่านะครับ <laughs> นะครับผมหลังจากที่ผมเล่นแพ้ไปในรอบนั้นนะครับ รอบนี้ จะมาเอาคืนทีหลังได้ แม่งแบบ ไม่รู้ไงเว้ย แบบมีคนมาหลอยหลอยหลัง นะครับก็เล่นแพ้ไปรอบนั้นก็ ไม่เป็นไรครับผมรอบนี้มาใหม่ครับผม เอ้ยไอ้ชอย เอ้าทำไมมันชอบตกวะเดี๋ยวไอ้เหี้ยเสียเสียเวลาคลิปกูแล้วไอ้สัส เอ้ย ฮัลโหลเพื่อนทำอะไรยิงเข้าไป รอบนี้ก็แพ้ก็จบคลิปเลยครับ ผมบอกเลยโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แต่ละตัว มันดับนั่นมันคนหรือรถถังนะ ใส่ไปเต็มสเต็ปเลย มานี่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  มานี่โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเขานี่เป็นไง เป็นไง อะเตอ อาทิโถโถโถถังเอ้ย เอ้ย นายคงจะไม่มาหรอกมั้ง อ้าว เชี่ยมึงอะไร มึงอะไรล่วงไป เออ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูนี่โอ้โหของแม่งมีจำกัดมากครับผม ใส่ไปครับ ได้เลย เย้แล้วเราก็กินเข้าไปครับ สดน้ำแกงอย่างอร่อยไม่ใช่แล้วมันเกี่ยวอะไรกับน้ำแกงวะ คลิปนี้ ถ้าเกิดไม่สนุกก็ขอไปกันด้วยนะครับมาเล่นเพื่อความบันเทิง แล้วมันขึ้นไปทำไมเป็นพระราชาหรือไงวะ ไม่ได้ช่วยเลยเลยไม่ได้ช่วยหอกเหงหาซาลาเปาอะไรเลยแล้วนะขึ้นไปแล้วนะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเพื่อนจะเอาเหรอ กำจัดไปแล้วครับผมสองตัว สอง โอ้โหของ ของวันนี้กูจะร้องไห้จะดีกว่านะ โอ้โหเดี๋ยว เดี๋ยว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  เดี๋ยวนะ โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหแล้วใครไม่มาทำเหี้ยอะไรนี้วะเนี่ย เฮ้ยเอ้าชิบหายแล้วไงเอ้า มานายกูกูทำบุญด้วยอะไรลงไป อ่า ชิบหายเกือบชิบหายไอ้เหี้ย เอา เฮ้ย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  อาการไม่ปกติละด่านนี้ อาการมึงกำเริบแล้วเพื่อนด่านนี้ โอ้ย โอ้โหไอสัตว์ พวกปลาลงปลาไข่ปลาเคย แป๊บเดี๋ยวมึงเจอกูมึงล่วงหล่นมาดิ อะไรโอ้โห มันเหมือนกับโดนให้มันอัดเล่นๆเลยว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เหี้ย อ่าเราทำเป็นสเต็ปเนียนไว้ก่อน โอเค โอ้โหเดี๋ยว อะไรล่ะเพื่อนมาเปล่า มาปะล่ะ อ่า เป็นไง นี่เขาแกล้งโง่วะ ไอ้เหี้ยจะมาหากูมึงล่วงไปเอง เออเฮ้ย เอาอีกแล้ว ไอ้สอง โอ้โหเหี้ย ไม่ชอบด่านนี้เลยว่ะกระโดดขึ้นกระโดดลงขู่ขาขู่ลงขู่ขาหอเหงซาลาเปาชิบหาย ฮัลโหลเพื่อนความของอย่างเดียวเลยมึงอะ เฮ้ยเขายังไม่เห็นเราเฮ้ยเฮ้ยเขาเขาเขายังไม่เห็นเราอะ ยิงไป โอ้โหเหี้ย โอ้โหสัตว์แม่งรู้ตัวจนได้ ฮัลโหล ของมันรีเช็คแล้วนาย ฮัลโหลเฮ้ยอะไรเรา ใจเย็นดีคนกัน เออเอออุ้ย โอ้โหไอ้เหี้ยธนูมึงก็สโลจังไอ้สัตว์ มากูไม่เล่นละเอาดิ เหี้ยธนูหรือหรือเหี้ยอะไรวะเนี่ย มึงสโลชิบหายเลยสัตว์ เอ้ยเอ้ย อาจารย์นั่นแหละอันนั้นแหละโอ้โหสโล มีสลงสเปบ อือหือสเปบสเปบนี่อะไร อะไรอะไรอะไร ไม่ได้แดกกูล็อกอะไรแล้วโอ้โหเหี้ยสโลแม่งยังโดนเลยสัตว์เฮ้ย เฮ้ย อะไรเรา อะไรเรา อะไรเราอะไรเราอะไรเรา อะไรเราโอ้โหกลางกระบาลกูยอมไหมเนี่ย ฮะ ให้มันยอมได้จังไดเร็วนายลงมา โอ้โหโห ข้างหลังมีเชี่ยอะไร เฮ้ยอะไรเรา อะไรเรา อะไรเรา อะไรเราอะไรเราโอ้โห นี่ไง ไปโอ้โหเหี้ยเดี๋ยวนะมึงจะโชคดีอะไรปานนั้นเพื่อน โชคดีเหี้ยอะไรปานนั้นวะ เป็นไง บอกแล้วไอ้สเปปปลาไข่ บอกแล้วบอกอีก <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่เล่นเป็นไอ้น้อง เอ้ยตัวเอ้ย ใจนะครับพี่มันเล่นเป็นไอ้น้องโอเคเลือกสายนี่มา เป็นไง เออเต๋อ โอเคคนเขาชอบเล่นด่านไหนกันนะ เขาด่านไหนกันแล้วพวก ไอ้คนเข้าเล่นดิ อ่ะด่านนี้อ่ะเข้าเลย ด่านห้านี่ผมชอบนะ ด่านห้าโอเคด่านห้าด่านห้า อะไรมันดังวะเนี่ยโอ้ลาย เร็วเข้ามาเร็ว โอ้โหเชี่ยงมีคนเข้ามาบ้างไหมเนี่ย ด่านห้าดิเฮ้ยเสียเวลากูไปเยอะแล้วนะโอเคเข้ามาแล้วหนึ่งคนครับผมสตีฟสตีฟคุงครับผม ไม่เข้าใจเลยเซิร์ฟนี้เฮียมึงจะทำเฮียอะไรกันแน่วะเออกระจกขึ้นข้างบนนั่นแหละ นะครับ โอเคเลือกใส่บล็อกก็มีบล็อกเยอะแยะเลยแน่ๆเอาบล็อกวางนะ โอเค สวัสดีสตีฟคุงใช่ไหมนั่นน่ะโอเคไม่รู้ครับมันเขียนเฮียแล้ว มีคำหยาบก็ขอไปคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ โอเคเก็บเริ่มมาเว้ยเฮ้ยเฮ้ย ดาบเพชรเฮียเดี๋ยว ได้ดาบเพชรมาอะไรมันจะปันนั้นเดี๋ยว ของนี่แทบแบบ กูไม่เอาได้ปะของมันดีเกินอ่ะ ผมขอไม่เอาแล้วกันของมันดีเกิน โอ้โห ของมันดีเกินท่านผู้ชมไม่เอา กูไม่เอาไอ้ที่ไม่เอานี่ก็หมายถึงทิ้งหรือเปล่า ฮะ ฮัลโหลเพื่อนอย่าเพิ่งเสนอหน้าขึ้นมานะอย่าเพิ่งเสนอหน้าขึ้นมาสิ เราระแวงนะ แฮ่มาก่อนได้ก่อน เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเปิดดิ รองเท้านี่รู้สึกว่า อะไรมาลงมายิง เอานี่ไปแดกนายเชื่อเราดิ เอา เอา <laughs> โอ้โหแลกกันเป็นไงอะโตกูดังก๊อกเลยมึงดังเก็บยังไม่ไม่มีก๊อกเลยเฮีย มา มาโอ้โหเฮียเดี๋ยว โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวไอสัตว์เดี๋ยว มึงเอาจริงไหมเนี่ย โอ้เฮีย โอ้โหธนูนี่มึงก็สโลจังไอ้เฮีย เอ้ยเฮียนี่มันธนูหรือจรวด ไม่ไม่รู้เหมือนกันครับธนูหรือจรวดก็ไม่รู้ แม่งสโลว์ชิบหายอ่ะเออโหสามสองคนเฮ้ยเอ้าเฮียชิบหายแล้วไงเมื่อกี้นี้ ปลาไข่หน่อยไหมน้อง อ๋อแล้วก็ชิบหายไม่โดนด้วย รอบนี้มันหนุกนะมันเป็นด่านวงกลมไงเว้ย มันแบบวิ่งรอบๆอย่างเดียวจะไม่มีของตรงกลางให้เราเลย ไปกลางก็มีนะพูดถึงอะ บางครั้งอะ เก็บหมดโดให้หมดมีอะไรโดให้หมด อย่าให้เหลือให้มัน คนอย่างมันไม่เชื่องหรอก มามามันก็ตายอ่ะ ใส่เข้าไปจะได้สูงขึ้น เฮ้ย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  โอเค นี่มีกล่องไหมเนี่ย อ้าวเนี่ย เอามาทำไมยกขวานเฮียไม่ได้สร้างบ้านนะเนี่ยไอ้สัตว์ เฮียไม่ได้สร้างบ้านนะเอาขวานโอ้โหกล่อง ตรงนี้ ตรงนี้ปุ๊บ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 กูโดเลยเฮีย เฮ้ยทำไมกล่องมันบั๊กอะ มันบั๊กเปล่าวะเนี่ย ไม่รู้อะมันบั๊กอะ เออผมว่ามันบั๊กนะเว้ยของไม่มีอะยังไม่ได้เปิดเลยของพวกเนี้ย เพิ่งจะมามาเนี่ย มีอีกไหมเปิดดิอันนี้ไม่บั๊กวะ ช่างแม่งเอาไปจัดการในหมอนั่นให้เรียบร้อยก่อน นะครับโอเคไปจัดการมันให้เรียบร้อย เรียบร้อยไหมล่ะ โอเคไม่เปิดไม่กล่องละ ไม่กล่องไม่เปิดละมา กูรีบแล้วตอนนี้ โอเค โอเคครับก็เสียงเบาก็ขออภัยกันด้วยนะครับผม เอ้ย จะหนีจะเนียนจะแอบไปไหนเนี่ยแหละรอบสุดท้ายจะแพ้ตลอดอะผมว่า ผมว่าเลย เออเหี้ย นั่นไงกูคิดไว้แล้ว กูคิดไว้แล้วธนูมึงเน่าแล้วแหละนาย เชื่อเราเหอะธนูมันมัน มันกูยิงไม่ติดแล้วอ่ะเพื่อน เอาไงมึงจะเอาไงมึงจะเอาไง โอ้โหเหี้ย สงสัยเขาไข่ดีมากนะคนคนนี้เอ้า ตายด้วยไข่ ฮ่าฮ่าฮ่า ไอ้ยี่ตายด้วยไข่ เป็นไง ระเบิดไข่อะยังชักตายเดี๋ยวเกิดระเบิดในอะก็ชักเอาเลยแล้วกัน อืม นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาต่อในด่านเก้ากันนะ ด่านที่จะไม่เลือกไอ้นี่แล้วกันสายนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาต่อกัน ยังไม่เลือกสายนะครับจะมาต่อกันในด่านนี้กัน แม่งจะนับเวลาช้าด้วยดูดิ เห็นไหมครับ คนเข้ามาเยอะประมาณสี่สิบอะสี่สิบห้าสิบคนอะแม่งจะนับเวลาช้าชิบหายอะเซิร์ฟเนี่ย มันซิเซฟเอ็มซีกินดอทดอทไอ้เหี้ยอะไรก็ไม่รู้ช่างแม่งอะ โอ้โหมึงนับเร็วๆไอ้เหี้ยกูจะทำคลิปแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย โอ้โห โอเคเกมเริ่มแล้ว ไอสัตว์นับเวลาต้องนาน ได้เหี้ยอะไรมั้งเนี่ยได้เหี้ยเดี๋ยว โอ้โหไม่มีอะไรเลยครับอาวุธ เน่าๆทั้งนั้นโอ้โหแล้วมันเป็นอะไรของมันวะเฮ้ยกูทำคลิปเดี๋ยวคลิปกูสายเหี้ย โอเค ฮัลโหลโอ้โหเหี้ย มันไม่มีชุดอะมันเหมือนผมเลย ผมก็ไม่มีชุดของมัน แต่มันจะมาทำร้ายผมล่ะ สุดท้ายตายอีกแล้ว กู แน่แน่ ฮึมไอ้ด่านนี้ใช่ไหมโอ้โห เล่น ที เอ็น ที กันนี่ว่า เฮ้ย ใจเอ้ย ยังโอ้โหโอ้โหแม่งซัดกันยังยังกันนำอะครับ ดูดิครับ มีใครตาม มีใครตามหลังมาไหม ไม่มีนะ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อน อ่ะนั่นแน่ อันนั่นแน่ อันนั่นแน่ ชัดเจนเลยพวกมาเลยพวก อุ้ย นี่อ่ะเป็นไง โอ้โหเฮียดาบแม่งแบบโอ้ ยแพ้อีกแล้ว โอเคแล้วกันว่าสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้แล้วกันนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ แม่เวทวอร์วันนี้มือแม่งมือขึ้นสองรอบเลยโอ้โห